ข้าวต้ม หมูบด อันนี้ไข่เค็ม ก็โรยด้วยน้ำส้มสายชูปรุงรส ป่น แล้วก็อะไรวะซอสเปรี้ยว ไข่เค็ม ภาพฝนตก ตกก็กินอย่างนี้แหละรักษาสุขภาพด้วย อืมลูกคอ ตาย ลูกคอดีขึ้น สดร้อน อืม หมูบด ทำเอง ร้อน อืมใช้ได้เว้ยซอสเปรี้ยวเว้ย เขาเรียกว่าจิ๊กโฉ่วะซอสเปรี้ยว อืมร้อนกำลังดี อืม